สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวิสรรชนีย์ที่ว่านี้มันคืออะไร ไปดูกันเลยค่ะ จากภาพนะคะนักเรียนจะเห็นว่าวิสัญชนีย์ที่คุณครูกล่าวเนี่ยก็คือสระอะนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าวิสัญชนีย์คือรูปอะที่ใช้เขียนหลังพยัญชนะ เช่นคำว่ากะ จะ ปะ มีวิธีใช้ดังต่อไปนี้เลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ มาเริ่มที่คำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ เขาบอกว่าคำที่ประวิสรรชนีย์คือคำที่มีรูปอะผสมอยู่นะคะ อ่านออกเสียงอะเต็มเสียง แบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะ ก็คือประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้า แล้วก็ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์ท้าย ไปดูความแตกต่างของสองลักษณะนี้กันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้ากันก่อน ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูจะสอนนักเรียนนับพยางค์ก่อนนะคะ นับตามจำนวน การออกเสียงเลย อย่างเช่นคำว่ากระทง กระทง นะคะ มีสองพยางค์ คำว่าคะน้า คะน้า สองพยางค์ สะพานก็สะพาน สองพยางค์ มะลิก็สองพยางค์ ตะกร้าก็สองพยางค์ ทีนี้นักเรียนมาสังเกต พยางค์ไหนที่ออกเสียงอะ สังเกตง่ายๆ ประวิสรรชนีย์จะสังเกตง่ายๆ คือเราจะเห็นรูปสระอะนะคะ ทุกคำจะเห็นรูปสระอะที่พยางค์แรก ใช่ไหมคะ กระทง คะน้า สะพาน มะลิ ตะกร้า แปลว่าคำพวกนี้คือคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้านั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ประวิสรรชนีย์ที่ท้ายพยางค์ นักเรียนสังเกตนะคะ สระอะอยู่หน้าหรือท้ายคะ อ่าถูกต้อง สระอะอยู่ท้าย แปลว่าคำพวกนี้เป็นประวิสรรชนีย์ที่ท้ายพยางค์ คำแรกอ่านว่า ศิลปะ ปาซาบะ ศีรษะ สวนสาธารณะ พาหนะ เห็นไหมคะ ลงท้ายสระอะหมดเลย เพราะว่าเป็นประวิสรรชนีย์ที่ท้ายพยางค์นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นักเรียนต้องสังเกตให้ได้นะคะ แล้วก็ต้องนับพยางค์ให้เป็น ฝึกนับไปพร้อมๆกับคุณครูเลย คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คือคำที่ไม่มีรูปอะผสมอยู่นะคะ แต่ แต่นะคะ ออกเสียงอะกึ่งเสียงนะ ไม่มีรูปอะแต่ออกเสียงอะนะคะ แบ่งออกเป็นสองลักษณะก็คือ แบบที่ออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้า แล้วก็ออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างคำของการออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้า ให้นักเรียนจำเอาไว้เลยว่าเมื่อไหร่ที่ออกเสียงอะแค่กึ่งเสียง แปลว่าคำพวกนี้นะคะ คือคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ ไม่ประคือไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นรูปอะ แต่ทำไมคะ ออกเสียงไหมคะ ออกเสียงอะ เช่นคำแรกคำว่าพนมมือ นะพอพานจะออกเสียงเหมือนพอพานสระอะใช่ไหมคะ พนมมือ อันที่สองปฏิทิน เห็นไหมคะ ปฏิทินคำว่าปะปออะปะนะคะ ออกเสียงเหมือนอะนะคะ แต่ไม่เห็นรูปอะ ก็เลยเป็นไม่ประวิสรรชนีย์คำที่สามสะใบคำไหนคะคำว่าสะอ่าพยางค์ที่ออกเสียงสะนะคะ สมุดแล้วก็ผสมนะคะ มีเสียงอะอยู่ด้วยตลอดเลย แต่เราจะไม่เห็นรูปอะ เพราะคำพวกนี้ไม่ประวิสรรชนีย์นั่นเองค่ะ มาดูกันที่ออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำ นักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงตามคุณครูไปด้วยนะคะ และนักเรียนจะรู้ว่าไอ้ตรงพยางค์นี้แหละค่ะที่มันออกเสียงอะ อย่างเช่นคำว่าผลไม้ ผลไม้ อ่า เหมือนออกเสียงลอลิงสระอะไหมคะคำว่าละ ละไม้ อ่า ถูกต้องค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่เราออกเสียงอะกึ่งเสียง ไม่ประวิสรรชนีย์ เบญจมาศ จอจานก็ออกเสียงอะนะคะ เบญจะ เห็นไหมคะ พุทธรักษา พุทธะ พุทธะ เห็นไหมคะ ออกเสียงเหมือนทอทงสระอะเลย แต่ไม่เห็นทอทงเพราะไม่ประวิสรรชนีย์ ต่อไปจักรจั่น เห็นไหมคะ กอไก่ออกเสียงอะ รถจักรยาน เห็นไหมคะ กอไก่รอเรือออกเสียงอะคำพวกนี้ออกเสียงอะหมดเลย แต่ออกแค่กึ่งเสียงนะคะ ไม่เห็นรูปอะ แปลว่าไม่ประวิสรรชนีย์จำให้ดีนะคะนักเรียนอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนเข้าใจบ้างหรือเปล่า คุณครูคิดว่าเรื่องนี้ง่ายมากเลยนะคะ คุณครูจะสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือคำที่ออกเสียงอะแบ่งเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คำที่ประวิสรรชนีย์คือคำที่มีรูปอะ คือเวลานักเรียนเขียนคำนั้นออกมานักเรียนจะต้องเขียนสระอะออกมาด้วยนะคะคำพวกนี้จะออกเสียงอะเต็มเสียง เช่นคำว่าสะพานอย่างเงี้ยค่ะ ตะกร้าอย่างนี้ ต่อไปเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คือไม่มีรูปอะ เราจะไม่เขียนรูปสระอะ แต่ทำไมคะ เราจะออกเสียงอะด้วย แต่จะออกแค่กึ่งเสียงนั่นเองค่ะ เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าเข้าใจแล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเจอกับคุณครูใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย